สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้นะครับเอาเจ้าวัวแต้มนะครับ ออกยืดเส้นยืดสายนะครับ แถวใกล้ๆบ้านนี้นะครับ หลังจากที่ เข้ากรงผสมมาเกือบ อ่าเกือบเดือนเนาะ สองอาทิตย์กว่าๆนี่นะครับ แต่ว่าตัวเมียเขา อ่าเหงาซึมเนาะ ผมก็เลยต้อง แยก เจ้าบัวแต้มออกมาก่อนนะครับ ตัวเมียสาวน้อยปะแป้งนะครับ เหงาซึมแล้วก็ไม่กินอาหารเลยนะครับ ผมต้องเอาออกมาป้อนน้ำมันตับปลานะครับ แยกออกมาหมดแล้วนะครับที่กรงใหญ่เนาะ เจ้า บัวแต้มก็เอาออกมาเล่นนะครับ นี่นะครับขันนะครับ หนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับ สำหรับเจ้าบัวแต้มนะครับเป็นนกต่อแล้วนะครับนกต่อเก่งแล้วนะครับ นี่นะครับเสียงขันยูนของเขานะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าเจ้าบัวแต้มนะครับ จะหมานหรือเปล่านะครับจะมีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ เจ้าบัวแต้มนี่เป็นลูกผสมนะครับ เป็นสายมาเลนะครับ โอ้นก อ่าที่แถวผมอยู่เนี่ยนะครับซอยที่ผมอยู่นะครับ มีเห็นเมื่อวานนี้มาสองตัวนะครับ อ่าเสียงกลางๆเนาะ หลังจากที่ไล่ตัวหมายไปเนาะ ก็จะมีมาแต่ว่ายังไม่ค่อยคึกนะครับยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับ เห็นขันช่วงเช้าเนาะ แล้วก็เงียบไปนะครับ ยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับ เพิ่งมาใหม่ ชมกันยาวๆนะครับวันนี้ครับ ว่าเจ้าบัวแต้มนะครับจะ ทำแต้มเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ มาอยู่กับผมยังไม่มีแต้มเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เอาออกเล่นเนาะเอา เอาเข้ากรงผสมแล้วก็เล่นตัวอื่นไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีนกต่ออยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็นกผึกหนึ่งตัวเนาะ ติดเฉลยหนึ่งแต้มนะครับเจ้าทองแรงนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเจ้าทองแรงครับ เอาขึ้นก็กว่าจะขันก็นานอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับชมกันยาวๆครับผมวันนี้ครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะ หมานหรือเปล่านะครับ มีนกป่ามาอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ อยู่หัวเสาตรงนี้นะครับ นู่นนะครับเจ้าบัวแต้มดึงแล้วนะครับ เจ้าบัวแต้มนี้เร็วนะครับเป็นนกที่เร็วมากนะครับ นี่ครับเสียงนกป่านะครับ อันนี้เพิ่งจับออกจากกรงผสมนะครับ เจ้าบัวแต้มนะครับ น่าจะมาคุมซอยอีกแล้วครับนกตัวนี้ครับ ดูท่าทางแล้ว เสียงเรียกอยู่นี่เป็นนกชำผมนะครับ นกอายุกงสองเดือนสามเดือนนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับเสียงของเขานะครับเป็นนกชำนะครับ ขาลมสุดยอดนะครับตัวนี้ครับ โอ้บัวแต้มเอาแล้วครับ <laughs> นู่น ไม่ต้องห่วงนะครับความเร็วนี่สุดยอดครับเจ้าบัวแต้มนะครับ จะหมานหรือเปล่านะครับจะทำแต้มเพิ่มได้หรือเปล่านะครับ ชมกันยาวๆครับ โอ้ กล้องขยับนะครับ โอ้โห ลมลมพัดกล้องนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ลูกปลา ไม่ขยับเลยนะครับเงียบไปแล้วครับ โอ้มีตัวมาคุมซอยอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เสียงใช้ได้เลยนะครับ โอ้นะครับเจ้าบัวแต้มนะครับ ดึงเรื่อยๆนะครับ สายมาเลนะครับจวดจ้าดนะครับตัวนี้ครับ โอ้นะครับ นกป่าข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ โอ้ยังไม่ถูกต้นที่หวงนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ นกป่าตัวนี้ครับ เพิ่งมาได้ประมาณวันสองวันนี้นะครับ เห็นเมื่อวานเนาะ คู่หนึ่งนะครับ เห็นเมื่อวานนะครับ บินไปบินมาอยู่แถวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ครับ ฝากติดตามช่องบุรุษเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ อาจารย์ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากติดตามฝาก กด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะลาไปกับ เจ้าบัวแต้มเลยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม